ขวดเปล่าแบบนี้สามารถทำเป็นตลับใส่ยาได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ จะง่ายขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ วันนี้เราจะใช้ขวดน้ำดื่มทั้งหมด 2 ขวดนะคะ มาดูกันเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ ขวดแรกค่ะ เราจะทำการตัดที่บริเวณนี้เลยนะคะ ตัวนี้เขาจะมีขอบตรงนี้นะคะ เราก็ตัดได้เลยวันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นใบเลื่อยตัวนี้นะคะ ตัดเข้ามาเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วบริเวณนี้นะคะพี่อ้อมก็จะนำมาถูกับกระดาษทรายนะคะ ขัดให้เรียบๆเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นกระดาษทรายเบอร์2ค่ะ นี่นะคะ ขัดให้เรียบๆเลย นี่ค่ะ ตอนนี้จับดูก็เรียบแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็เช็ดทำความสะอาดก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ เช็ดให้สะอาดสะอาดเลย นี่นะคะ ตอนนี้ฝาแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาอีกขวดหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้พื้นผิวก็เรียบดีแล้วนะคะ เราก็เช็ดทำความสะอาดเลยนะคะ นี่ค่ะ เช็ดให้สะอาดเลย ส่วนพลาสติกที่อยู่ขอบตรงนี้นะคะ เส้นตรงนี้นะคะ เราตัดออกไปได้เลยนะคะ จุดเล็กๆตรงนี้นะคะ เส้นด้านล่างตรงนี้ค่ะ เราตัดออกไปได้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านในตรงนี้นะคะ เราต้องเช็ดทำความสะอาดให้สะอาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่ยานะคะ นี่ค่ะ เช็ดทำความสะอาดเลย แล้วก็ปิดฝากลับเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่นะคะ ปิดฝาให้แน่นเลยนะคะ แล้วขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะประกอบทั้ง2ชิ้นนี้เข้าไปด้วยกันในลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ ยอมก็จะทากาวไปที่ขอบตรงนี้เลย เราจะทาเข้าไปที่ขอบตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็นำอีก1ชิ้นค่ะ ประกบเข้าไปแบบนี้เลย แล้วจัดให้ตรงกันนะคะ หลังจากนั้นรอจนกว่ากาวจะแห้งสนิทเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้กาวก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะ ตลับยาแบบพกพาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการใช้งานเราก็แค่เปิดฝานะคะ แล้วนำยาที่เราจะกินในมื้อนั้นนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย นี่นะคะ ใส่ไปได้หลายเม็ดด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดไว้แบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่นะคะ เพียงแค่นี้นะคะเราก็จะได้กับตลับยาส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสับสนนะคะ เราก็เขียนกำกับไว้เลยนะคะว่ายานะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะสะดวกสบายสำหรับคนที่ต้องออกไปทำงานนะคะ และไม่ต้องการที่จะต้องพกพาถุงยาที่แบบพลุงพลังไปนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะนี่ค่ะ แถมยังประหยัดพื้นที่และก็หาง่ายด้วยนะคะ ถ้าใส่กระเป๋าลงไปค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตลับยาส่วนตัวที่ทำง่ายมากเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ มาดูกันว่าวิดีโอหน้าพี่อ้อมจะมาพร้อมกับไอเดียดีๆอะไรอีกนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ